เอาซูมไกลกว่านี้ไหมมี7 เมตรก็มีไม่ใช่ได้7
พอละพอละ
เมตร3 เมตร5 เมตร เอา7 เมตรก็ได้เพราะพี่ถ่ายไกลถ่ายใกล้อ่ะ
เอาแค่นี้พอละ
พี่เอกหลุมเป็นห่วง
มึงก็เล่นมากแล้ว
ฮะตากล้องแม่งอาย
กูถ่ายวีดีโอไอ้สัตว์
เอาแล้วมันถ่ายไว้ข้างหน้าดิ